อ่าสวัสดีเพื่อนๆนี่ผมนกครับจาก Thai Winter Sports นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันที่ Mammoth Mountain California นะครับผมก็มีเพื่อนๆมาจากเมืองไทยสองคนนะครับก็มีพี่เบนกับพลอยนะครับ ก็เขาบินมาเที่ยวอเมริกาแล้วก็เขาก็เลยอยากที่จะเล่นสโนว์บอร์ดด้วยเขาก็เลยติดต่อมาเราก็เลยพากันขึ้นมาหัด หัดจริงๆจังเลยคือเป็นหัด S turn หัด Link turn นะครับเพื่อให้ลงภูเขาได้ทุกที่ทุกทุกเกือบทุกที่แหละนะก็คือแบบที่เป็น blue section green section อะไรเงี้ยนะครับแต่หลักๆเลยอ่ะ ที่จะมาพูดกันวันนี้นะ ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าเรื่องฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผมและถ้าชอบวิดีโอนี้ไงก็ฝากกดแชร์นะครับผมนะการที่จะหัด S turn link turn นะ สิ่งแรกเลยที่อยากจะให้หัดกันคือต้องมาคิดก่อนว่าในท่าทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรบ้างใช่ไหมเราก็มา break it down break it down ในที่นี้ก็คือดูว่าในท่าที่เป็น link turn S turn เนี่ยเราก็มาดูว่า มันมีอะไรบ้างนะท่าแรกที่เราจะมาหัดกันก็คือเป็น basic เลย basic basic เลยก็คือท่า heel side falling leap นะครับก็คือลงเป็น heel side falling leap ไปเรื่อยๆใช่ไหมลงหัดจน heel side falling leap เราเราเริ่มที่จะ comfortable แล้วเริ่มที่จะไม่ตะกุกตะกักแล้วนะเริ่มเข้าใจว่าจะทนทิ้งน้ำหนักไปที่ไหนนะครับ ก็ค่อยๆ move on นะครับแล้วเรามาพูดถึงกันว่า heel side falling leap เทคนิคมีอะไรบ้างนะครับ อ่าผมถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูวิดีโอ first day ใช่ไหมผมใส่วิดีโอ first day link ไว้ตรงนี้นะครับผมนะเรามาพูดถึงการลง heel side falling leap กัน heel side falling leap ก็คือการที่เราจะทิ้งน้ำหนักไปอยู่ที่ฝั่ง heel edge นะครับแต่การที่จะทิ้งน้ำหนักไป heel edge อยู่ดีจะยืนตรงๆแล้วทิ้งน้ำหนักไป heel edge มันก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องมาทิ้งน้ำหนักด้วยการ นั่งเหมือนนั่ง squat นะก็เป็นคล้ายๆท่านั่ง squat เพื่อนๆสามารถหัดได้บน flat surface ทั่วไปเลยนะครับแล้วการทิ้งน้ำหนักเนี่ยก็คือมาทิ้งน้ำหนักที่ก้น นะแต่ตัวหลังซึ่งเป็นหลังตัวท่อนบนเนี่ยตัวท่อนบนของเราจนถึงหัวไหล่เนี่ยจะจะตั้งตรงตลอด แล้วก็ไหล่เนี่ยไหล่เราจะไม่บิดออกนะครับไหล่เราจะอยู่บนตัวบอร์ดอยู่นะครับคือว่าง่ายคือขนานกับตัวบอร์ดเลย ซึ่งจะทำให้เรา balance อยู่ตรงบนบอร์ดได้ดีนะครับผมแล้วเราก็มาหัด falling leap กันด้วยการลงซ้ายและขวาซ้ายและขวาคือการถ้าเรามอง heel side เนี่ยเราก็คือเป็น heel side falling leap เนี่ยนะก็คือเรายังมองลงเขาอยู่ แต่ว่าเราก็จะหัดลงเป็นซ้ายขวาซ้ายขวานะ นะครับเทคนิคต่อไปที่จะมาพูดถึงอันนี้ก็คือการลง falling leaf อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเป็น falling leaf ด้วย toe side นะครับ falling leaf ด้วย toe side มันก็สำคัญมากเพื่อที่ว่าเราจะ build muscle memory ในการที่จะสามารถไปทำ link turn ต่อไป เพราะว่าเราจะเอาอันแรกซึ่งเป็น toe heel side falling leaf กับ toe side ซึ่งเป็นอันที่สอง falling leaf เนี่ยมารวมกันนะครับแล้วเราจะทำให้กลายเป็น link turn ได้นะครับผมเอานะครับแล้วก็มา break it down กันสำหรับการลง toe side falling leaf นะก็คือทุกอย่างจะเป็นตรงข้ามกับ heel side falling leaf ก็คือเมื่อกี้เราที่พูดถึงของอันแรกก็คือ heel side falling leaf เนี่ยจะทิ้งน้ำหนักที่ก้นถูกไหมทีเนี้ย toe side falling leaf เนี่ยเราจะมาทิ้งน้ำหนักที่แข้งกับเข่าแทนนะครับแต่ทุกอย่างใช้เทคนิคเหมือนกันหมดเลยไหล่หลังตรงไหล่อยู่ขนานกับบอร์ดแล้วก็ตามองทางที่จะไปนะครับแล้วก็พยายามลงเป็น falling leaf ซ้ายขวาซ้ายขวาเพียงเท่านั้นก่อนนะครับผมแต่หลักๆเลย key หลักเลยของอันนี้ก็คือทิ้งน้ำหนักที่หน้าแข้งทิ้งน้ำหนักที่เข่านะครับแล้วก็มองทางที่จะไปซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ เอาละครับเทคนิคต่อไปที่มาพูดถึงอันนี้ก็คือการที่จะมา link เราจะมา link turn กันแล้วใช่ไหมเราก็จะมาพูดถึงอันแรกก่อนที่อยากจะให้ลองทำก็คือการ J turn นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่า comfortable แล้วที่จะไม่ลองทำ J turn เราก็ skip ไปเลยก็ได้ นะ you skip ไปเป็น C turn นะครับก็คือการที่จะเปลี่ยนจาก heel edge ไปเป็น toe edge นะครับเทคนิคนี้มียังไงบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับที่ heel edge เป็น toe edge ก็คือการที่เราตอนจังหวะที่เราลงสมมติอย่างผมใช่ไหมที่เป็น goofy ออกขวาเราพอลงเขาใช่ไหมออกขวาปุ๊บนะครับ มือที่อยู่ด้านขวาเนี่ยแทนที่เราชี้ไปทางขวาของภูเขาใช่ไหมเราก็จะชี้ไปทางซ้าย downhill แทนใช่ไหมครับเพื่อที่จะเราจะเปลี่ยน edge จังหวะที่เราอยู่บน heel edge เราทิ้งน้ำหนักถึงที่ก้นใช่ไหมครับเพื่อที่เรา turn toe เอ่อ heel edge ไปเรื่อยๆใช่ไหมจังหวะที่เรากำลังจะ turn เนี่ยตรงตรง C turn เนี่ยตรงตรงจุดจุด point เนี่ยนะเราจะเปลี่ยนจาก heel edge เป็น toe edge ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนน้ำหนักจากการที่เราทิ้งจากด้านหลังซึ่งจากก้นเปลี่ยนเป็นที่เข่ากับหน้าแข้งเหมือนการตอนที่เราหัดเอ่อ เอ่อ falling leaf toe side นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผม บอกไปเมื่อตอนต้นวิดีโอว่าหัด falling leaf toe side กับ falling leaf เอ่อ heel side เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะอยู่ดีๆจะไปหัดเลี้ยวเลยมันมันค่อนข้างที่จะยากลำบากมันมัน muscle เราไม่มีหนึ่งแล้วก็ความคุ้นเคยในการที่จะเปลี่ยนจาก heel edge เป็น toe edge มันยังไม่มีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหัด break it down ก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้น มา recap ตรงนี้กันก็คือการที่เราจะเปลี่ยน toe เป็น heel heel เป็น toe นั้นก็คือเปลี่ยนที่การทิ้งน้ำหนักจังหวะที่บอร์ดกำลังจะเปลี่ยนเนี่ยเราก็เปลี่ยนจากการทิ้งน้ำหนักจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งก็คือการจากก้นไปแข้งหรือจากแข้งไปที่ก้นนั่นเองนะครับ นะพอเพื่อนๆเริ่ม break it down แล้วเริ่มหัดแต่ละอันเป็นแล้วใช่ไหมก็เอามารวมกันนะครับ มันก็จะกลายมาเป็น link turn นะครับผมว่าง่ายๆก็คือจะ recap สั้นๆเลยเราหัด เอ่ออันแรกก็คือ heel side เอ่อ falling leaf นะครับ อันที่สอง toe side falling leaf นะครับผม อันที่สาม J turn อันที่สี่ C turn ก็คือว่าง่ายๆจะใช้เป็นจุด connect toe เป็น heel แล้วก็ heel เป็น toe นะครับ หรือทำสำหรับเพื่อนๆที่เป็น goofy ใช่ไหมก็จากเริ่มจาก heel แล้วเปลี่ยนเป็น toe นะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆที่เป็น regular ใช่ไหมก็เหมือนกันก็คือจากจากจาก heel เหมือนกันแต่ว่าไปทางซ้ายแค่ไป คนละทางแค่นี้เองนะครับ และการที่จะเปลี่ยน น้ำหนักจาก heel มาเป็น toe เนี่ยก็คือเปลี่ยนน้ำหนักที่เราทิ้งน้ำหนักตัวเราเนี่ยไปอยู่ที่ก้นเปลี่ยนมาทิ้งที่หน้าแข้งแทนนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เอามารวมกันนะก็ continue ด้วยการใช้ใช้ส่วนบนก็คือไว้ไว้ง่ายใช้หน้าที่เรามองเนี่ยเป็นการ point direction ว่าจะไปทางไหนอะไรยังไงนะครับ เราจะได้ไปต่อได้ connection connect turn link turn ไปเรื่อยๆ ก็เป็น heel toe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  ไปเรื่อยๆนะครับ โดยใช้การ ตรง C turn เนี่ยเป็นจุด connect ระหว่าง ที่เราเล่น heel กับเราเล่น toe นะครับผมนะก็เพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ยังไง แล้วเอาไปหัดแล้วได้ improve ยังไง ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์แล้วอยากมีอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์คุยกันด้านล่างนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ